ตอนที่ห้าร้อยหกสิบเจ็ดชื่อตอนว่าเริ่มการสืบทอด จากนั้นเธอก็หันมองไปยังคนที่อยู่ด้านล่าง ความลังเลเล็กน้อยได้แวบผ่านในดวงตาของเธอ แต่ในไม่ช้ามันก็กลับมามั่นคงเป็นอย่างเดิม ไปสิ ราชาแห่งเผ่าเงือกมองไปที่องค์หญิงตัวน้อยซึ่งอยู่ด้านบน และเอ่ยขึ้น เสี่ยวไช่เผ่นเคลื่อนที่ไปด้านหลังของม่านแสง ท่ามกลางสายตาของสาธารณชน ที่ด้านหลังม่านแสงเป็นอีกพื้นที่หนึ่ง เสี่ยวไช่พลันเดินเข้าไปและเห็นรูปปั้นของมนุษย์เงือกผู้หนึ่ง รูปปั้นนั้นสูงราวสิบเมตร มันดูสง่าผ่าเผย นั่นคือราชินีเงือกคนล่าสุด ซึ่งดำรงอยู่ในจุดสูงสุดเมื่อหลายล้านปีมาก่อน เธอเคยครอบครองพื้นที่ทะเลทั้งหมด เมื่อครั้งที่มันยังรวมเป็นปึกแผ่น ในเวลานั้นไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนอำนาจของเธอ มีแต่เชื่อฟังเท่านั้น นั่นคือยุคที่รุ่งโรจน์สูงสุดของชาวเงือก ราชินีเงือกนั้นเป็นมนุษย์เงือกหลากสี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตำนานของปลาหลากสีก็ได้เผยแพร่ออกไป ตราบใดที่ยังมีมนุษย์เงือกหลากสี พวกเขาก็จะรวมพื้นที่ทะเลทั้งหมดเข้าด้วยกัน และปกครองอยู่ภายใต้ผืนน้ำ เสี่ยวไช่พลันเดินเข้าไปในนั้น และมองไปยังรูปปั้นของมนุษย์เงือก แม้ว่าจะเป็นเพียงรูปปั้น แต่ก็ยังสามารถมองเห็นความงดงามของเธอได้ มันเป็นความงดงามซึ่งดูราวกับถูกครอบงำ ราวกับเป็นพระเจ้าที่อยู่ในจุดสูงสุด แม้แต่เทพธิดาก็ยังไม่สามารถเทียบติด และเหล่าสิ่งมีชีวิตก็ยังไม่สามารถดูหมิ่น ท่ามกลางชาวเงือก ราชินีได้พนมมือประกบเข้าหากันเป็นรูปดอกบัวตูม ด้านหน้าของมือเธอนั้นมีสระน้ำแห่งหนึ่งที่เหือดแห้งและไม่มีอะไรอยู่ในนั้น องค์หญิงน้อยค่อยๆเคลื่อนที่ไปตรงนั้น โดยหันหน้าไปมองราชินีเงือกอย่างช้าๆ และค่อยๆคุกเข่าลง พร้อมกับคำนับสามครั้ง องค์ราชินีแห่งเงือก เจ้าหญิงแห่งตระกูลเงือก รุ่นที่หนึ่งร้อยสิบหก มาขอรับมรดกเจ้าค่ะ เสี่ยวไช่พันกล่าวออกไปด้วยความเคารพ แต่ไม่มีเสียงใดตอบรับกลับมาจากรูปปั้นนั้น ด้วยเหตุนี้เสี่ยวไช่จึงได้ยืนขึ้น และเดินลงไปในสระน้ำ ฉันเห็นเธอนั่งอยู่ใต้พระหัตถ์ของจักรพรรดินี จากนั้นทั่วทั้งร่างขององค์หญิงน้อยก็ได้เปล่งแสงหลากสีออกมา พอแสงหลากสีเปล่งออกมา ทันใดนั้นรูปปั้นที่อยู่เบื้องหลังขององค์หญิงน้อย ก็ดูเหมือนจะมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นชั่วขณะ จากนั้นดวงตาคู่นั้นก็พลันเปล่งแสงสีทองออกมา จากนั้นออร่าที่น่าสะพรึงก็ได้ขจรกระจายออกไปทั่วทั้งตัวของเงือกสาว บรรดาชาวเงือกแต่ละคนที่อยู่ด้านนอกวิหารแห่งนั้น ต่างก็ต้องตกตะลึง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว องค์หญิงเริ่มรับสืบทอดแล้ว ใช่ใช่ ความรุ่งโรจน์ของพวกเราชาวเผ่าเงือกกำลังจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งแล้ว เมื่อเจ้าหญิงได้รับสืบทอดมรดกมา เธอจะทำให้ยุคแห่งความรุ่งเรืองในอดีตการของพวกเราชาวเงือกปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ชาวเงือกที่อยู่ด้านนอกต่างก็พากันตื่นเต้น พอใช่เอ๋อได้รับสืบทอดมรดกของราชินีแล้ว พวกเราก็จะสามารถปล่อยวาง และก็ผ่อนคลายกระดูกเก่าๆของพวกเราลงได้สักที ราชาเงือกได้กล่าวกับมนุษย์เงือกผู้งดงาม ซึ่งยืนอยู่ข้างๆเขา มนุษย์เงือกผู้งดงามที่อยู่ข้างๆเขาก็คือราชินีเงือกซึ่งก็คือแม่ของเสี่ยวไช่แม้ว่าเธอจะไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่เธอก็จับมือของราชาเอาไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้างของเธอเพราะเธอกำลังตื่นเต้นและก็ประหม่าเป็นอย่างมากและในเวลานี้เองทันใดนั้นตั้งแต่ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาก็ปรากฏลมปราณอันน่ากลัวเกิดขึ้น หืมนี่มันเกิดอะไรขึ้นราชาเงือกพลันรู้สึกตื่นตระหนกชาวเงือกเหล่านั้นต่างก็หวาดกลัวแต่ในไม่ช้าพวกเขาก็มองหน้ากันและก็ขยับเข้ามาประชิดกันไว้เพื่อรอให้คนพวกนั้นปรากฏตัวออกมา คนพวกนั้นอยู่ที่นี่ราชาแห่งมนุษย์เงือกมองไปยังลมหายใจที่น่ากลัวที่แผ่ออกมาจากทั้งสามด้านและกล่าวขึ้นจะทำอย่างไรดีพอราชินีเงือกได้เห็นเช่นนั้นใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยความกังวลเธอจับมือของราชาเอาไว้และก็มีเหงื่อไหลออกมามีเพียงราชาเท่านั้นที่สามารถรักษาความสงบเอาไว้ได้กว่าที่เขาจะสามารถกลายเป็นราชาเงือกได้ความแข็งแกร่งและสภาวะทางอารมณ์ของเขาก็คงไม่อาจนำไปเทียบกับคนธรรมดาทั่วไปได้เหล่าบรรพบุรุษได้โปรดปกป้องความหวังของข้าเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชาวเผ่าเงือกด้วยเถิดราชาได้มองออกไปยังลมหายใจที่แข็งแกร่งจากสามทิศทางซึ่งมันถูกส่งออกมาเป็นจำนวนมากและก็น่ากลัวยิ่งขึ้นและก็อธิษฐานในใจทันที ไม่ต้องกังวลพวกเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องความหวังของพวกเราชาวเผ่าเงือกทันใดนั้นเสียงแก่ๆก็ดังขึ้นจากนั้นรูปร่างที่ทรงพลังห้าคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและยืนอยู่ด้านหน้าแท่นบูชาพวกเขาเป็นเงือกชราห้าคนชายสี่หญิงหนึ่งพวกเขาทั้งหมดต่างก็มีผมสีขาวและก็ดูแก่เป็นอย่างมากแต่ลมหายใจของทั้งห้านั้นกลับแข็งแกร่งเป็นพิเศษแต่ละคนมีพลังในการทำลายฟ้าและโลกได้เลยในพริบตาก็มีเหล่าผู้คนปรากฏขึ้นจากสามทิศทางสิ่งแรกที่ปรากฏก็คือทางด้านซ้ายพวกเขาเป็นชาวงูไม่กี่คนพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้มีพลังที่น่ากลัวทางด้านขวามีฉลามจำนวนมากพวกเขาแตกต่างไปจากชาวงูพวกเขาไม่ได้มีท่อนล่างเป็นปลาหรือว่างูแต่พวกเขามีหัวเป็นฉลามแทนลมหายใจของพวกเขาแข็งแกร่งเช่นเดียวกับเผ่าพันธุ์งูสุดท้ายเผ่าพันธุ์มังกรทะเลที่อยู่ตรงหน้าของพวกเราเผ่าพันธุ์มังกรนี้ถือว่าผิดปกติน้อยที่สุดเพราะมังกรทะเลทั้งหมดใช้ชีวิตแบบมนุษย์พวกเขาไม่เหมือนมนุษย์เงือกมนุษย์งูหรือแม้แต่มนุษย์ฉลามจำนวนกองกำลังของทั้งสามนี้มันไม่ได้ใหญ่มากและพวกเขามีเพียงแค่สิบคนแต่พละกำลังของทุกคนนั้นกลับแข็งแกร่งจนน่ากลัวอย่างยิ่งผู้นำของมนุษย์งูคือราชินีที่สวมมงกุฎถ้าหลินเฟิงอยู่ที่นี่เขาก็คงจะรู้จักเธอดี หลินเฟิงเป็นคนที่ได้พบกับราชินีงูในสงครามทะเลในตอนที่หลินเฟิงต่อสู้ด้วยเขาถูกทำร้ายจนเกือบตายและหายตัวไปในท้องทะเล ราชินีงูถูกเสี่ยวหยางทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสและก็หนีไป นอกจากระดับสามแห่งเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ของราชินีงูแล้ว ยังมีงูที่ทรงพลังอีกสองตัว ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ระดับของผู้ชายอยู่ที่ขั้นสองของเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ ส่วนผู้หญิงอยู่ในขั้นต้นของเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ ส่วนมนุษย์งูที่เหลือต่างก็อยู่ในระดับ เอส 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 ขั้นสูงสุด ความแข็งแกร่งของชาวเผ่าฉลามนั้นมีมากกว่าเล็กน้อย ราชาแห่งมนุษย์ฉลามนั้นอยู่ในขั้นสูงสุดของเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ขั้นสาม และสองคนที่อยู่ถัดจากเขาอยู่ในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ขั้นสอง และอีกคนเป็นผู้แข็งแกร่งในขั้นสูงสุดของระดับ เอส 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 ผู้แข็งแกร่งที่สุดคือชาวเผ่ามังกรทะเลที่อยู่ตรงหน้าของพวกเรา ผู้นำเป็นชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมสีน้ำเงิน ในความเป็นจริงร่างกายของเขาดูดีกว่าราชินีงูและราชาแห่งฉลามอย่างเห็นได้ชัด ระดับของเขาคือเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ขั้นสี่ มีสองคนอยู่ข้างๆเขา คนหนึ่งอยู่ในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ขั้นสาม อีกคนอยู่เขตแดนศักดิ์สิทธิ์ขั้นสอง ที่เหลือล้วนแต่เป็นขั้นสูงสุดของระดับ เอส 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 เมื่อเผชิญหน้ากับอำนาจของผู้ก่อการร้าย ชาวเผ่าเงือกต่างก็แสดงสีหน้ากังวลออกมา ราชามังกร ราชาฉลาม ราชินีงู การก่อสงครามในครั้งนี้ พวกเจ้าหมายความว่ายังไง ราชาพันออกมายืนอยู่ข้างหน้า และกล่าวออกไปด้วยเสียงทุ้มต่ำ เจ้าหมายถึงอะไรงั้นเหรอ เฮ้อ มันชัดเจนเป็นอย่างมาก เจ้ายังไม่เข้าใจกันหรือ เจ้ากำลังฉีกพันธสัญญาข้อตกลงแห่งพื้นที่ทะเลต่อหน้าสาธารณชนงั้นหรือ ราชาเผ่าเงือกได้เอ่ยขึ้นด้วยความโกรธ ในอีกด้านหนึ่ง ราชินีงูได้กล่าวว่า เราไม่อยากทำเช่นนี้ แต่เราไม่อยากเห็นเหตุการณ์ในยุคสมัยโบราณปรากฏขึ้นอีกครั้ง แน่นอน ราชาเงือกรู้ดีว่า ราชินีงูหมายถึงอะไร และชาวเงือกทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ต่างก็รู้กันดีว่า เหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในยุคสมัยโบราณ เมื่อชาวเงือกหลากสีได้รวบรวมพื้นที่ในท้องทะเลให้กลายเป็นปึกแผ่น นั่นไม่ใช่ฉากที่เห็นได้ง่ายๆ ในพื้นที่ทะเลนี้ เวลานี้ชาวเผ่าเงือกออกมาพร้อมกับเจ้าหญิงเงือกหลากสี แน่นอนว่าอีกสามเผ่าพันธุ์คงจะไม่อยู่เฉยแน่ๆ ที่ด้านนอกของความขัดแย้งนี้ หลินเฟิงที่อยู่ในเปลือกหอยกำลังถล่มพื้นที่มืดนี้อย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่ว่าเขาจะดิ้นรนอย่างไรก็ไม่สามารถออกมาได้ พอหลินเฟิงโจมตีด้วยพลังทั้งหมดของเขา ก็มีแสงแสงหนึ่งปรากฏขึ้นในพื้นที่สีดำ เมื่อเห็นเช่นนี้ หลินเฟิงจึงรีบเหาะเข้าไป